เป็นเงินไทยก็ 5,000 กว่าล้าน แต่บ้านเขาเนาะเรียกว่าค่าครองชีพมันสูงอ่ะ100 กว่าล้านอ่ะบ้านเขาก็ปีหนึ่งเขาเดือนหนึ่งก็ใช้เป็นล้านแล้วโอ้มันไม่ได้มากมายอ่ะเขาอยู่ทางเมืองนอกก็ต้องใช้ค่าครองชีพกินอยู่สูงอ่ะนะคะ อย่างมากสุดก็อยู่ถึง10 ปีอะนะในจำนวนก้อนเงินนี้แต่ถ้ามาบ้านเราก็เป็นเรียกว่าดูแลกันยันรุ่นลูกหลานเหลนลืดเลยนะชั่วอายุ8โคตร <laughs> 8โคตรอายุคนไหมอ่ะมาดูกัน อย่างเช่นอ่ะตัวนี้เดอะเปิดเป็นแบบจักรราศีจันวางแบบนี้นะ13 ใบ The Tower เนี่ยสูญเสียมากสูญเสียได้หลายเงินทองมากเลย hurt มาก hurt มากนี่ไงให้ใจกับคนที่เขาแบบว่า เรียกว่าคนเก่งคนมีความรู้ความสามารถคนหน้าตาดีนะนะคะมิสเตอร์เอาทุกช็อตนะตอนนี้ สโลแกนเป็นเอาทุกช็อตมิสเตอร์เอาทุกช็อต นะคะ ในส่วนของการวางแผนการปฏิติดต่อสังคมเขาทางด้านเนี้ยอ่ะมีการวางแผนที่จะทำเกี่ยวกับปุตตะโครงการริเริ่มเกี่ยวกับโรงแรมที่เขาทำนะคะพวกอาคารบ้านเรือนบ้านจัดสรรทุกอย่างนะคะ The Empress ตัวนี้มุมมองเป็นทางด้านการใส่ใจดูแลการที่เขาเอาอกเอาใจครอบครัว ไม่ลืมแม่ให้ความรักกับแม่ ยิ่งเขาให้ความเคารพความดูแลแม่ครอบครัวเท่าไหร่เขาก็ยิ่งแบบว่าดวงก็ยิ่งขึ้นไง นะด้วยความเป็น Empress ตัวเนี้ยถ้าให้แนะนำแนวทาง Empress ควรมีเทพเทวดาแห่งพระแม่ธรณีนะพระโพธิ์ศพอะไรเงี้ยควรจะไหว้ด้วยนะคะทำการบูชาด้วย ตัวนี้ถ้าธุรกิจแนวที่เขาอยากจะทำน่ะถ้าพุทธยิปซีแนะนำเนี่ยเกี่ยวกับ ไหนๆทำโรงแรมแล้วทำให้ครบ full function เลย แล้วก็ให้ที่ชาวบ้านได้ทำมาหากินด้วยอาทิเช่น คุณทำโรงแรมก็ทำเป็น24 ชั่วโมงถูกต้องแล้ว แล้วทำเป็นระบบแบบว่า เป็นเมืองไม่หลับไม่ไหล เช่น เปิดโอกาสให้แม่ค้าขายเข้ามาทำเป็นตลาดนัดคนมากินมาเที่ยวมาถ่ายรูปทำเป็นสวนสนองนโยบาย เจ้าอยู่หัวภูมิพลเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาเอาเด็กเข้ามาทำทัศนศึกษาในการทำบ้านดินทำวาดรูปทำเศรษฐกิจพอเพียงปลูกต้นไม้ไง อย่างเช่นโตมามีพื้นที่นาท้องนาตัวเองอยู่แล้ว แบบไม่พึ่งพาใครถึงแม้ไม่มีเงินสักบาทแต่ว่าตื่นมาฉันได้เก็บไข่เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาฉันได้เก็บพืชผักสวนครัวทำกินแบบไม่ต้องใช้เงินสักบาทแต่พอเพียงในครอบครัวมีกินอย่างพอเพียงนะฮะแล้วก็เอาพืชผักสวนครัวมาขายที่บ้านสวนบ้านโรงแรมของคุณด้วยทำเป็นสวนพืชผักทำให้คนมาชื่นชม มาเป็น family ครอบครัวในการเรียนรู้การไปทางชีวิตนะอยู่ในนั้นครบวงจรเลย ตกดึกยังไงมีปาร์ตี้มี กินเลี้ยงผับบาร์อะไรได้ครบวงจรอยู่ในนั้นไหนๆทำแล้วก็ทำเป็น ให้ชุมชนได้เติบโตกับคุณด้วย แล้วก็เป็นธุรกิจของครอบครัวกันยาวนานแสนยาวนานไปเลยทำกันเป็น100 ปีเลยทำถึง7-8รุ่นกันเลยนะคะ เนาะมาตรงนี้ก็ทางด้านปัตตานีความเกี่ยวพันกับคดีนี้อะไรยังไงเนาะ มี The Moon มี The Lover เนี่ย The Moon Lover มีความพัวพันลวงล่อในเสน่หากันไหมก็ต้องสู้กันสู้กันในชั้นสอบสวนสืบสวนกันนี่แหละนะในหลักฐานกัน King of Swords นะ เนาะ ตอนนี้ตัวนี้ก็คือทางด้านสุภาพยังไงก็ในเรื่องของเงินทองความชดเชยอะไรก็ต้องเรียกร้องก็ต้องตัวนี้สิ่งที่ออกมาในกรรมะในเรื่องนี้ยังไงก็ได้ตามหมายศาลอยู่แล้วได้เงินคืนตามหมายศาลอยู่แล้วนะคะ เนาะก็เรียกว่าไพ่ออกมาตัวจุดคลี่คลายเป็นนายอัลเบิร์ตนะอาจจะคลี่คลายประนีประนอมกันได้นะนะคะในเรื่องของเอาเงินคืนตามอำนาจชั้นศาลเลยว่ากันไปตามหลักฐานกันเลยจ้ะนะคะ มาดูว่าจุดคลี่คลายต่อไปอีก5ใบโฟกัสตรงนี้กันก่อนต่อนะ ไหนได้เงินคืนชนะไม่ชนะเป็นแนวทางรูปแบบคดีไปทางไหนเนาะ นะคะ ได้เงินอยู่แล้วยังไงก็ได้เงินคืนนะได้เงินคืน เนี่ย ยังไงก็ได้รับความยุติธรรมได้เงินคืนนะคะนะเรียกว่าสูญเสียความรู้สึกนะสูญเสียความรู้สึก กับท่านมิสเตอร์เอาทุกช็อตเยอะมากเหมือนกัน สูญเสียความรู้สึกความไว้วางใจให้ใจไปมากเลยนะคะ นึกว่าจะเป็นคนที่เรียกว่าซื่อสัตย์จริงใจนะตามข่าวที่ช่วยเหลือผู้คนเลยนะ เรียกว่าสู้กันแบบยิ่งสู้กันก็ยิ่งบั่นทอนจิตใจอ่ะรู้สึกแย่เลยนะ แต่ว่าบทสรุปตอนสุดท้ายก็เรียกว่า ได้รับความสำเร็จนะได้รับชัยชนะได้สิ่งที่เสียไปเงินทองอะไรก็ได้คืนกลับมาเหมือนกัน นะ แล้วก็มองย้อนไพ่เนาะ ตัวเขาเมื่อได้รับเงินก้อนนี้มาก็ใช่ว่าจะเอามาใช้นะแต่ว่ามีความคิดว่าจะทำให้ ครอบครัวให้ พลิกฟื้นแผ่นดินครอบครัวที่บ้านความหลัง ให้ดีขึ้นอาจจะพัฒนาโรงเรียนพัฒนาสังคมให้เรียกว่ามีความเจริญมากขึ้นนะ ถ้าได้เงินตัวนี้นะคะบางส่วนก็เรียกว่ามาทำพัฒนาชุมชนได้นะในใจเขาที่จะทำกับเม็ดเงินตรงนี้ที่ได้คืนมานะแม่พระสาธุอนุโมทนาจ้า คนดีนะตรงนั้นไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนาะ